สวัสดีค่ะ แม่หมอเบสจากช่อง chaowatarot นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็ subscribe ทุกคน โอเค วันนี้จะเป็นดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์เนาะของราศีกุม มาช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีงานใหม่ก็เลยยุ่งๆ ไม่ค่อยว่าง ช่องนี้นับตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็คือเกิดวันที่ ยี่สิบ มกราคมจนถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ ถ้าเป็นราศีอื่นก็ดูตาม description box ด้านล่าง เดี๋ยวจะพิมพ์บอกไว้นะคะ แล้วก็คลิปนี้มันจะเป็นภาพรวมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก่อนว่าเป็นอะไรบ้างเด่นเรื่องไหน แล้วก็ค่อยพูดเรื่องความรักสถานะโสด แล้วก็คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อันสุดท้ายก็คือคนมีคู่ โอเค ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมเนาะ มันอาจจะไม่ได้ตรงทั้งหมด อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้าใครอยากดูเป็นดวงของตัวเองก็แนะนำดูส่วนตัวดีกว่า เริ่มกันที่ภาพรวมดวงเดือนกุมภาเนาะเป็นยังไงของราศีกุมนะคะ ได้ King of Pentacles Wheel of Fortune Four of Pentacles มันเหมือนเด่นในเรื่องของ เอาไพ่หล่นหมดเลย มันเด่นในเรื่องของการที่วางแผนเกี่ยวข้องกับของชิ้นใหญ่นะคะ ของชิ้นใหญ่ของมีค่า อย่างเช่นบ้านอสังหาริมทรัพย์ รถยนต์ที่ดินอะไรอย่างเงี้ย หรือในการทำธุรกิจอะไรก็ตามที่มันจะต้องใช้เงินเยอะๆจำนวนมากนะคะ มันจะไปเด่นเรื่องนั้น เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงที่เราพิจารณาที่จะแบบทำธุรกิจ ทำแบรนด์เป็นของตัวเอง เปิดร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงแม้ทุนทรัพย์บางคนยังมีน้อย แต่ว่ามันก็พอถูๆไถๆไปได้บ้าง แล้วก็อยากให้บางทีอะค่ะ เอ่อ อยากมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ อยากมีอะไรที่มันดีขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้น แต่ว่ายังคงมีความกลัว บางคนกลัวว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะดีหรือเปล่า ถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะคุ้มไหมกับการที่แบบ สมมุติบางคนอะออกจากงานประจำมาเพื่อที่จะทำงานธุรกิจของตัวเองเลย ถูกไหมคะ ดังนั้นก็คือยังคงมีความกังวลอะเพราะฉะนั้นมันเหมือนจะเป็นลักษณะของการที่แบบเก็บข้อมูลหาข้อมูลอยู่ ให้มันแน่ใจก่อนในการที่จะแบบโยกย้ายหรือปรับเปลี่ยนไปอีกสเต็ปหนึ่งอะนะคะ อืม เพราะว่ามันขึ้นไพ่เหรียญ อันนี้เป็นไพ่เหรียญหมดเลย อันนี้ก็เป็นไพ่ ยุน อ่า เขาเรียกว่าเป็น infinity เนาะ การที่ไม่จบสิ้น เกี่ยวข้องกับการพิจารณา การคิดทบทวนให้ดีก่อน ที่จะตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลง คือเราต้องมั่นใจในระดับหนึ่งอะ ไม่ใช่คิดว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดีแน่เลยอะไรเงี้ย มันก็ไม่น่าที่จะเปลี่ยนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีความมั่นใจว่าเราออกมาเปิดธุรกิจตัวเองมันต้องดีกว่าการที่จะทำงานประจำ อืม เนาะ แล้วบางคนอาจจะได้เดินทางด้วยช่วงนี้ ช่วงเดือนกุมภา การเดินทาง หรือบางคนวางแผนเกี่ยวกับที่อยู่บ้าน นะคะ บางคนอาจได้โชคใหญ่ ได้เงินก้อน ถูกรางวัลหรืออะไรเงี้ย มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ มาดูความรัก สถานะโสด มาเช็คพลังงานที่ผ่านมา ความรักเป็นยังไง ราศีกุม หนึ่งถ้วย ห้าดาบ Nine of Wands The Empress ไม่รู้นะว่า ชาวราศีกุม คนโสด ที่ผ่านมาอาจจะ บางทีเหมือนการตัดสินใจอะไรบางอย่างของเรา มันต้องผ่าน คนคนหนึ่งหรือว่ามันต้อง ได้รับการยอมรับ ได้รับความเห็นจาก อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ เรา มีแบบ แม่คอยที่แบบ เป็นคน แนะแนวทางชี้แนะ ไปไหนก็จะมี คนเนี้ยไม่จำเป็นจะเป็นแม่เราก็ได้ เป็นคนเนี้ยที่แบบคอยสอนคอย ดุด่าว่าอะไร ต่างๆนานานะคะ การตัดสินใจอะไรบางอย่างมันอาจจะขึ้นตรงอยู่กับคนนี้ด้วย หรือบางทีเราตัดสินใจอะไรเรากังวลถึงคนเนี้ย ตลอด เพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะติดขัด ในเรื่องของครอบครัวหรือในเรื่องของปัญหา ที่แบบมันใกล้ตัว ไม่ว่าคือความสัมพันธ์ที่มัน เริ่มที่จะมั่นคงมากขึ้น หรือว่าเริ่มที่จะพัฒนามากขึ้น มันก็อาจจะมีบุคคลรอบข้างเข้ามามีบทบาทเยอะขึ้นนะคะ มันดูมีความวุ่นวายเกิดจากบุคคลรอบข้างได้ด้วย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนในครอบครัวก็ได้ เป็นเพื่อน เป็นคนในชีวิตของ ฝ่ายเราฝ่ายเขาที่รู้สึกว่า บางทีมันมันยุ่งยุ่งอะ ถ้าถ้ามันไม่ใช่ความรัก แค่คนสองคนนะคะ อืม มันก็เลยยังไม่ลงตัวหลายๆอย่าง หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่า ในตอนนี้เราก็สบายดี เรา ยังไม่หวังในการที่จะ เจอความรักตอนนี้อาจจะหวังแต่ว่า เราอยากได้ความมั่นคงก่อน นะคะ บางคนเนาะ แล้วถ้าดวงเดือนกุมภาพันธ์ล่ะ ความรักเป็นยังไง สิบดาบ The Magician ห้าไม้ ยังคงมีความ วุ่นวายเกิดขึ้นเหมือนเดิม หกไม้ แต่ดูดูเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ ไม่รู้อะมันอาจจะ คือเด่นๆก็คือ น่าจะได้มีคนที่เราได้คุยเนี่ยแหละค่ะ มีคนที่ได้เข้ามาคุย แชทกันบ่อยมาก ดูแบบมีเรื่องให้คุยกันไม่หยุดไม่หย่อน คุยกันไปได้ ตลอด จบเรื่องนี้ก็ไปต่อเรื่องนู้นต่ออะไรเงี้ย มันค่อนข้างไหลลื่นนะนะคะ เหมือนแบบพอ อาจจะเป็นเชิงเจอเจอคนที่แบบรู้สึกคุยถูกคอแล้ว มันมีความคิดหรือมี อะไรต้องพูดมันพลั่งพลูออกมาหรืออะไรเงี้ย แต่ก็คือ อาจจะได้คุยกัน แต่มองว่ายังไม่ถึงขั้นได้คอมมิตอะนะคะ ยังไม่ถึงขั้นที่จะได้คบ เพราะว่า The Magician มันยังเป็นไพ่ของ ความที่แบบโฟกัสปัจจุบันก่อน อาจจะมีบ้างที่ต้องปรับอะไร บางอย่างบางนิสัยอะค่ะ มันมี ไม่ตรงกันต่างกัน แต่มันเริ่มที่จะปรับได้ระดับหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่ามีฝ่ายหนึ่งอะที่ สมมุติเราได้ดีลกับใครก็ตามนะคะ เราหรือเขาก็ได้เนี่ยอาจจะ มีอดีตที่แบบค่อนข้างหนักหรือเพิ่งผ่านความสัมพันธ์แย่ๆ ผ่านความสัมพันธ์ toxic มาหรือเปล่า มันก็เลย คุยกันไปก่อนอะตอนเนี้ย อืม เอาให้ปัจจุบันมันดีมันมีความสุขก็พอ เพราะว่า คือถ้ายิ่งคาดหวังในอนาคตมากเกินกลัวจะผิดหวัง นะคะ ประมาณนั้น มันก็เลยยังคงพอใจกับความสัมพันธ์ตอนนี้ บางคนก็อาจจะมีคนในครอบครัวมาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ อย่างเช่น เป็นคนที่ รู้จัก ครอบครัวเราแล้ว หรือเขาเออหรือเราไปรู้จักครอบครัวของเขา อย่างเงี้ยได้นะคะ ต่อมาเราดูราศีของเขามีอะไรได้บ้าง Capricorn มังกร Aquarius กุม Libra ตุล ค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดราศีกุม สวัสดีค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกุม มาเช็คพลังงานที่ผ่านมาความรักเป็นยังไง เจ็ดดาบ Strength The Tower High Priestess มันมีความวุ่นวุ่นอะ หรือมีอะไรเกิดขึ้นกระทันหันปุบปับ อารมณ์รุนแรงใส่กัน มันต้องเลือกต้องตัดสินใจ นะคะ แต่คือเหมือนแบบปะทะกันไปครั้งหนึ่งแล้ว อาจจะยังไม่ได้ความชัดเจนอยู่ดีอะ ไม่รู้ว่ามันเหมือน ราศีกุมที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจจะมี เรื่อง third party หรือบุคคลอื่น บุคคลที่สามเข้ามาด้วยหรือเปล่า หรือถ้าไม่ใช่เรื่องบุคคลที่สามก็เป็นอุปสรรค ที่มันขวางกั้นเราอะเรื่องการงานเรื่อง <coughs> ชีวิตปัญหาอะไรต่างๆ ทำให้มีปัญหากัน นะคะ แต่จริงๆมันเด่นเรื่องแบบ บางที รู้สึกอะไรไม่ได้พูด หรือคิดทำอะไรไม่ได้บอก มันมีความไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงอะ่ะ มันเพราะว่ามีเจ็ดดาบกับ The High Priestess นะคะ เหมือนประมาณว่าแบบว่า ทำผิดแต่ไม่ยอมรับผิดเสียงดังใส่ อะไรประมาณนั้นอะเสียงดังใส่กัน แล้วมาดูว่าในช่วงเดือนกุมภาล่ะ มันจะมีความชัดเจนมากขึ้นไหม Wheel of Fortune แปดเหรียญ Strength Strength ขึ้นอันเดิมเลยนะคะ Nine of Wands ไพ่ Strength ขึ้นเหมือนเดิมเลย มันคือเหมือนน่าจะมีใครบางคนที่ เอาความคิดเราว่าเอาความสุขเราเป็นหลัก ว่าตอนนี้เราโอเคแบบไหนอ่ะ ก็แบบนั้น คือไม่รู้ว่ามันน่าคือยังได้ไปต่ออยู่นะ กับคนที่แบบเรานึกถึง หรือคนที่เราดีลอยู่อะค่ะ มองว่าได้ไปต่อ ถ้ายิ่งเป็นคนที่เรารู้จักหรือคบมาสักระยะ รู้จักมาสักระยะแล้ว ก็ยิ่ง โอกาสสูงที่จะยังได้ไปต่อกับคนเนี้ย ถึงแม้จะมีบ้างบางช่วงที่แบบไม่ได้มีเวลาให้กันเท่าที่ควรอะนะ แต่ว่า มันก็มีบางเวลามีบางโมเมนต์ที่ เหตุการณ์ดีๆ มีความรู้สึกดีให้กันนะคะ มันดูดีกว่าในช่วงก่อนหน้านี้นะ ดูมีความลงตัว มีความใกล้ชิดกัน หรือแบบเข้าใจกันมากขึ้น ถึงแม้อาจจะมีบ้างอยู่แล้วที่ บางครั้งความเป็นตัวของตัวเองก็ทำให้มีปัญหา ความใจร้อน หงุดหงิด หรืออะไรเนี่ยนะคะ บางทีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแล้วแบบ เดาไม่ถูก control ยาก แต่ถ้าถามถึงว่ามันจะชัดเจน มันก็ มันก็เหมือนมีความชอบรู้สึกดีต่อกันมากนะ แต่คือ ชัดเจนได้ก็ต่อเมื่อต้องเป็นคนที่อาจจะรู้จักมานานสักระยะแล้วอะค่ะ อืม แต่ถ้ากับคนที่แบบ เพิ่งคุยไม่นานอย่างเงี้ย มองว่าโอกาสที่จะมั่นคงหรือพัฒนาขึ้นมันยังยากอยู่ เพราะว่า อาจจะยังโฟกัสในเรื่องของการงานความมั่นคง กำลังงานกำลังไปได้สวยเลยอะไรเงี้ย ยังไม่อยากให้ความรักมาแบบ เป็นอุปสรรคหรือฉุดรั้ง เพราะว่าถ้าความรู้สึกหรือว่าความ จิตใจมันแย่ การงานหรือเรื่องอื่นมันก็แย่ตาม อืม ประมาณนี้นะคะ โอเค มาดูราศีของเขามีราศีอะไรบ้าง ลีโอ สิงห์ Sagittarius ธนู Aquarius กุม ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ราศีกุม สวัสดีค่ะ คนมีคู่ราศีกุมมาเช็คความรักที่ผ่านมาเป็นยังไง ดูว่าพลังงานตรงกับเราไหม สี่ดาบ Temperance แห่งวัน The Moon อืม มันมีช่วงเวลาที่แบบค่อนข้างเงียบตึงๆใส่กัน เยอะมากๆเลยนะคะ แต่มันก็ยัง keep contact ก็ยังคง ติดต่อถ้าถ้าในกรณีที่เป็นคนที่อยู่ไกล ยังได้ไปต่อยังได้ อยู่ด้วยกันแต่คืออารมณ์แบบเหมือนไร้ตัวตนหรือแบบว่าเมื่อนี้ก็เหมือนไม่มีนะคะ คือมันปัญหามันวุ่นวุ่นวายมาก แต่เป็นเชิงที่แบบอาจจะเป็นสงครามแบบ สงครามเย็นอะ ต่างฝ่ายก็ต่างเงียบ อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่พูดอะไรที่อยู่ในใจ นะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ย มันจะแก้มันก็ จะก็ช้า ยิ่งต่างคนต่างไม่พูดหรือ ไม่ได้บอกตรงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่า ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงกันทั้งคู่ด้วยหรือเปล่านะคะ อืม หรือแบบดูเข้าถึงยากอะไรเงี้ย แล้วมาดูซิว่าเดือนกุมภาจะเป็นยังไง แปดไม้ The Fool สองถ้วย ห้าดาบ ทำไมเหมือนเป็นไพ่ที่แบบ เด่นเรื่องการมีลูก มีครอบครัวมากๆเลยนะคะ มีใครหวังอยู่หรือเปล่า ถ้าหวังเนี่ย ไม่รู้ว่าช่วงก่อนหน้าเนี่ย อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่า ฮอร์โมนไม่ปกติ เป็นคนท้องก็ได้นะคะ แล้วเนี่ยมันเหมือนแบบ หรือไม่งั้นก็อาจจะรู้สึกว่าทำไม อารมณ์มันเหวี่ยงมันขึ้นขึ้นลงลงหรืออะไรเงี้ย แล้วพอ ในเดือนกุมภาอาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างหรือเปล่าในเรื่อง ของเนี่ยการมีเบบีมี น้องขึ้นมา ก็ได้นะคะสำหรับใครที่หวังนะ อืม เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบอะไรที่รอคอยกันอยู่แล้ว ของคู่เรา แล้วก็ ถ้าได้เป็นอย่างนั้นจริงๆก็จะมีหลายเรื่องให้ต้องจัดแจงเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ อืม คือค่อนข้างแบบ ถ้ารอน้อง โอกาสสมหวังแล้วแบบเป็นไปได้ดีมากๆ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องนั้นเนี่ย มันก็จะมีความที่แบบ ให้ระวังปัญหา อาจจะมีบุคคลที่สามหรืออะไรเงี้ยเข้ามาได้นะคะ อันนี้อีกกรณีหนึ่งนะ ถ้าในกรณีที่แบบความสัมพันธ์ไม่ได้แบบดี หรือกำลังรอมีลูกมีครอบครัวอยู่ ก็เป็นอะไรที่ ปัญหาหนักแล้ว กับคู่เนี่ยมันแก้ได้ยาก มันก็เลยเป็นเชิงที่ move เป็นเชิงที่ห่างกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า เพื่อไปเจอความรักที่ดี เพื่อไป โฟกัสอะไรที่แบบจะต้องสนใจช่วงนี้ เรื่องงานหรือว่าบางคนได้โยกย้ายได้เดินทางได้เริ่มต้นงานใหม่ นะคะ ถ้าสมมติ รู้สึกว่ามันหนัก พอแล้วดีกว่า ก็ จะเป็นเชิงที่แบบ ตัดสินใจเลิกแล้วต่อกัน แล้วก็ ไปหาอะไรที่มันใช่มันเข้ากับเรา แล้วก็บางคนมีเกณฑ์ได้พบรักอย่างรวดเร็วได้เลยนะคะ อืม ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ ดีใจด้วย คือ ก็ไม่ได้อยากให้แบบว่า ไม่รู้ว่ามันแล้วมันแล้วแต่คู่นะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มัน toxic จริงๆอะ ก็แม่หมอก็เชียร์ให้แบบไปเจอคนที่ดีแล้วมันลงตัวมันใช่กว่านี้ เพราะคนที่ใช่มันจะไม่ต้องพยายามมากขนาดนั้นนะเนาะ โอเคมาดูราศีนะคะ ราศีอะไรได้บ้างของเขา Cancer กรกฎ Libra ตุล Pisces มีน โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กด subscribe กันได้ ใครสนใจดูส่วนตัวก็ทักมา มีเริ่มตั้งแต่ ห้าสิบเก้า บาท แบบพิมพ์นะคะ ใครสนใจแบบคลิปอยากให้แม่หมอพูดอธิบายตามหน้าไพ่ ก็มีเหมือนกัน เริ่มต้นที่หนึ่งคำถาม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทก็ทักมาในไลน์จะมีรายละเอียดต่างๆอยู่แล้ว ก็เลือกที่สะดวกได้เลย วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ